สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำการรีวิวนะครับ เครื่องฟอกอากาศนะครับในรถยนต์นะครับ ยี่ห้อ Philips ช่วงนี้นะครับก็ วันนี้วันที่ แปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ อันนี้ ซื้อจากนี่นะครับ เว็บนี้นะครับ คือ อากาศมันไม่ค่อยดีนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็วันนี้วัดอันนี้ในบ้านนะครับ วัดได้ สามสิบสี่ นอกบ้านนี้ เก้าสิบ กว่านะครับ เครื่องวัด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วในรถนะครับ คนส่วนใหญ่จะมองข้าม ในรถยนต์จะมี ละออง พี เอ็ม สองจุดห้า จากท้องถนนหรือว่าจากเมืองต่างๆนะฮะ ที่มันละออง ที่มันฟุ้งเข้าในรถนะครับ ผมก็แกะ นี่นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์แถม เปิดกล่อง อันนี้เป็นสายรัด ไว้สำหรับรัด เข้ากับตัวรถ อันนี้เป็นจุกบุหรี่ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ ส่วนตัวเครื่องก็ อ่า มาละ อันนี้ manual ในกล่องเนี่ยมันเขียนว่า made in China นะครับ มันมาจากจีนนะครับ ไม่รู้ว่าของแท้ของปลอมนะครับ พี อาร์ ซี นี่คือมัน China นะครับ นี่นะครับ made in China นี่นะครับ มาจากจีนนะครับ ตัวเครื่องนะครับ อันนี้ขนาดตัวเครื่อง ดูฝ่ามือผมนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เอารัดที่เบาะ เอารัดที่ หลังเบาะ พนักพิงก็ได้นะฮะ หรือว่าวางไว้ตรงคอนโซลหน้าก็ได้นะฮะ ตัวนี้ก็ พร้อมส่งมัน สองพันเก้าร้อย กว่าบาท มาดูแล้วมันแลไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพราะมีตัวเทียบนะฮะ อย่างแบรนด์ชาร์ปแบรนด์อื่นก็ ก็ใกล้เคียงนะครับ ราคาก็ สองพัน กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็ มี เป็นงานที่โอเคนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าชาร์ปน่าจะโอเคกว่า ถูกกว่านิดหน่อยครับ มีระบบพลาสมาคัตเตอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเรา ไปเห็นรีวิวมานะฮะ เราก็คิดว่าชาร์ปก็โอเคกว่า แต่ไม่เป็นไรครับ ซื้อ Philips มาแล้วก็ Philips ก็ไม่มีปัญหาครับ มีใบรับรองนู่นนี่นั่นก็ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านการรับรองจากหลายที่นะครับของ Philips ก็ เปิดแกะ unseen ให้ดูเลยครับ อันนี้ ฝามันนะครับ Push Open กดตรงนี้นะครับ นี่ครับสำหรับเปิดไส้กรองนะครับ นี่มีตัวหนังสือเกาหลีเต็มเลยนะครับ น่าจะส่งขายเกาหลีนะครับ อันนี้ไส้กรองของเขานะครับ ราคาก็ ค่อนข้างสูงนะครับไส้กรอง อายุการใช้งานหกเดือนนะฮะ นี่นะครับไส้กรอง แต่เขากรอง พี เอ็ม สองจุดห้า กรองละเอียดได้เก้าสิบเก้า กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือสเปคนะครับ นี่นะครับ อันนี้การติดตั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปติด ในรถนะครับ ผมจะติดตามนี้นะครับ ตามรูปนี้นะครับ สวัสดีครับ